บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดออกมาโพสต์ข้อความเตือนภัย อย่าหลงเชื่อกลโกงมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ แอบอ้างว่ามาจากไปรษณีย์ไทยนะครับ เพจ Facebook บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนภัยประชาชน อย่าหลงเชื่อกลโกงมิจฉาชีพแอบอ้างมาจากบริษัทไปรษณีย์ไทย หลอกลูกค้าว่าได้รับรางวัล หากต้องการเงินรางวัลให้ลงทะเบียนผ่าน SMS และให้แอดไลน์กรอกข้อมูลเพื่อรับเงินจำนวน XXX บาทนะครับ ย้ำว่าไปรษณีย์ไทยไม่มีนโยบายส่ง SMS หรือว่าให้แอดไลน์เพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูลและมอบเงินให้แต่อย่างใดนะครับสำหรับลูกค้าที่พบเห็นการกระทำในลักษณะดังกล่าวหรือว่ากรณีอื่นๆที่เข้าข่ายการหลอกลวง สามารถแจ้งผ่านช่องทางเพจ Facebook บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และ THP Contact Center 1545